แล้วมันดังขนาดนั้นทำไมถึงยุบวงอะคะ
ใช่
หืม
พี่ยุบทำไมอะ
หักเลยเราฉีกเลยเรา
เออเออเออ
เออ
อวยกันอยู่
อ่าอ่า
ทำไมถึงยุบวงคะ
อืม
ถ้าเอาหนูก่อนเนาะ
เออ
พี่อย่าร้องไห้นะนี่น้ำตากำลังจะไหลนะเนี่ยพอเวลาจะพูด <laughs> คือมันเริ่มมาจากที่ลาล่าตอนนั้นที่สตาร์ทตอนที่เรียน high school กับพี่อีทน่ะก็คือที่กาฬสินธุ์
อาจารย์
Dramatic Art College น่ะเราอยู่ด้วยกันนั้นก็ 5 ปีแล้ว พอมาอยู่กรุงเทพก่อนจะเป็นโปงลางสะออนค่ะก่อนที่พี่จะฟอร์มวงอ่ะก็เกือบ
อืม
5 ปี
อืม
และมาเซ็นสัญญาอีก 15 ปี ตัวเราอ่ะเรามีความรู้สึกว่าโหมันนานมากแล้ว แต่คนอื่นอาจจะแค่รู้สึกว่ามันแป๊บเดียวเองมันแป๊บเดียวเองทีนี้อ่ะด้วยความเดินทางของเราค่ะ
อืม
มันมีแต่บนเวทีกับโรงแรมมานอน บนเวทีกับโรงแรมมานอน พี่อีเขาก็จะป้อนว่าวันนี้เป็นมุกงี้งี้เหมือนมันสบายเกินไปอ่ะพี่ก็มีหน้าที่หาเราก็เรียนมุกมุกมุกไปตามที่พี่เขาอยากให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้พอเสร็จจากนั้นเราแบบ
อืม
แล้วอย่างอื่นล่ะ ถ้าสมมติว่ามันแก่ตัวไปอาชีพต่างๆเผื่ออยากเป็นนักแสดง
อืม
อยากเป็นพิธีกร
อืม
อยากเป็นมันหลายอย่างที่เราอยากจะทำอะค่ะเลยตัดสินใจ
อืม
ปรึกษากับลูลู่แอบนินทาพี่อีท
อืม
อืม
เออ
แอบวางแผน
เอา
แอบ
แอบ
แล้ว
วางแผ
วางแผน
เออแอบ
น
เออ
ใช่ก็เลยเข้าไปบอกกับพี่อีทว่า
วางแผน
จะไม่ได้อยู่ด้วยแล้ว ใช่ก็เลยแบบนั่นแหละก็เป็นจุดน่าจะเป็นจุดหักดิบ
อืม
อืม
กันเลยทีเดียวอ่ะ
อืม
อ๋อเกิดขึ้นจากลูลู่ลาล่า
ใช่
ทั้งคู่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ที่
คะ
ทั้งคู่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็รู้สึกว่าต้องอยากทำอย่างอื่นเหมือนกัน
ใช่คือเราอ่ะเราก็อยู่บนเวทีอย่างเดียวเลยเราก็อยากเล่นละครด้วยอยากทำนู่นทำนี่ปากไปรายการด้วยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แต่เวลาเราอยู่กับพี่อีทเนี่ยคือเรามันอยู่กลุ่มใหญ่อยู่แล้วคือถ้าสมมุติว่าเราไปสองสามคนคนอื่นล่ะจะทำยังไงคือพี่อีทเขาจะ
อืม
อืม
เป็นห่วงอยู่แล้วคือผู้นำอ่ะคือแกก็เป็นห่วงอยู่
อืม
อืม
แล้วอย่างเงี้ยค่ะแกก็เลยยังไม่อยากให้น้องๆอ่ะไปทำอย่างอื่นอย่างเงี้ยค่ะคืออยากได้ทำอย่างนี้อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วนะตอนนั้นคือด้วยความเป็นเด็กค่ะไม่ฟังเหตุผลของพี่เลย
อืม
ว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าสมมติว่าลาล่าจะไปเล่นละครนะไปรับพิธีกรมันต้องอาจต้องใช้เวลาทั้งวันแต่วันนี้เราต้องไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ต่างจังหวัดล่ะวงต้องไปยังไงถ้าขาดลาล่าลูลู่เราคิดอย่างเดียวเลยว่าเอ้าก็เราอยากไปทำอันนั้นอันนี้อย่างอื่นบ้าง
อ่า
อืม
อะไรเงี้ยซึ่งพี่พยายามอธิบายให้ฟังแต่เราบอก
แต่มันก็
หนูอยากทำอย่างอื่นมีคำตอบเดียวแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ย
มันคือความฝัน
อืม
เออใช่ค่ะ
ใช่
อืมดังนั้นอิดฟัง
อืม
เราก็เลยแบบ
แล้วรู้สึกยังไงตอนนั้นมันพอเข้ามาพูดอย่างนี้แล้วรู้สึกไงเหมือนฟ้าผ่าลงมาหรือเปล่าหรือยังไง
อะไรนะครับ ตอนนั้นเราคือเราก็มีน้องๆในวง20-30ชีวิตที่จะต้องดูแลอยู่แล้วแต่ว่าเวลาเราเซ็นสัญญาเนี่ยเราก็จะเซ็น3คน
อ๋อ
เวลาเราเซ็นสัญญานะครับแต่พอวันหนึ่งมาเนี่ยพอมัน คือเหมือนคล้ายๆกับว่ามันออกคอนเสิร์ตมาทุกวันเป็น10 ปีแล้วเนี่ย
15 ปี
เราก็แค่รู้สึกว่า ผมก็ถามบริษัทเหมือนกันว่าเราจะไปยังไงกันต่อถ้าเซ็นสัญญาต่ออีก7ปีเนี่ยเพราะว่าทาง IS เนี่ยก่อนที่จะเซ็นสัญญาต่อก็ต้องเซ็นก่อน1ปีก่อนหมดอยู่แล้วเขา
นะ
อืม
ต้องถามก่อนอยู่แล้วเพื่อที่จะมีนโยบายต่อไปเราก็ถามไปทางโน้นก็บริษัทเหมือนกับว่าเราอยากทำอะไรล่ะอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยถามมาอย่างนี้ปุ๊บ แสดงว่าไม่รู้บริษัทเขามีอะไรรองรับเราไว้หรือยัง
อืม
เราก็แค่ เอะใจนิดนึงก็พอถามมาแบบนี้เราก็ยัง คอนเสิร์ตมันก็ทำมา 7-8 คอนเสิร์ตใหญ่ๆมาหมดแล้ว
ใหญ่มาก
อะไรอย่างเงี้ยครับทำมานานแล้วก็เลยรู้สึกว่า ก็น้องสองคนอย่างที่บอกครับเราก็คิดว่าถ้าน้องเขาต้องการอย่างนี้มันก็ไม่มีอะไรเพราะว่าคนเรามันต้องโต
อืม
อืม
คนเรามันจะต้องโตไปข้างหน้ามันไม่ใช่ว่าต้องบังคับให้เขาอยู่กับตัวเองจนแบบ แล้วต่อไปอายุมากขึ้นอ่ะเขา จะเดินทางในเส้นทางที่เขาเลือกได้อะ
อืม
เวลามันอาจ จะน้อยที่จะต้องไปฝึกฝนใหม่ในเส้นทางที่เขาอยากเป็นเราก็คิดแค่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกเดินทางในทางตัวเองอยู่แล้วผมก็มีความรู้สึกว่าถ้าวันนั้นเรายังไม่แยกกันตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราจะยืนแบบนี้ได้อยู่หรือเปล่าไม่รู้จะไปทำอะไรอาชีพอะไรอยู่
ใช่ อืม
อืม
ผมคิดแต่แบบนั้นผมว่าครับ
อืม แล้วพอแยกกันไปชีวิตเปลี่ยนไหมทีนี้อ้าว
มันได้ทำหลากหลายขึ้นได้เป็นผู้ประกาศข่าวด้วยเป็นพิธีกรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลองได้ทำโชว์ค่ะจากแต่ก่อนที่พี่อีเคยคิดโชว์ให้ว่าลาล่าลูลูต้องเป็นแบบ
อืม
อืม
นี้เข้าออกแบบใช้ไม้ตัวเดียวอะค่ะยื่นไม้ให้น้องอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยเราต้องดูแลตัวเองขึ้นมันกลับกลายเป็นแบบว่า มันดีใจนะคะที่ได้โตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
พี่อีทเนี่ยก็มีวงของพี่ส่วนพี่ลูกพี่ล่าเนี่ยก็ไปทำเป็นโชว์แทน
ใช่ค่ะรับสองคน
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
แล้วก็มีแดนเซอร์
มีเล็ก
ครับทุก
อ่าทำเป็นโชว์
วันนี้พี่ก็ยังเป็นวงอยู่คือมันเป็นรุ่น Gen 3 Gen 4 แล้ว
อ่า
อย่างนักดนตรีคนเก่าก็จะมีพี่ยูนยังอยู่เข้ามาแล้วก็นางรำก็คือใหม่หมดเลยเพราะว่านางรำเนี่ยเพราะมันแล้วแต่อายุมัน10
อืม
กว่าปีแล้วใช่ไหมก็ต้องเปลี่ยนบนเวทีมันต้องสวยงามอะไรเงี้ยผมก็ยังทำงานของผมอยู่อะไรเงี้ยครับ
อืม
อ่า
อืม พอเราประกาศกลับมารวมตัวกันปรากฏมีดราม่า
ดราม่าเกิดเลย
มีดราม่า มันก็นานาจิตตามก็เหมือนไปไม่รอดแล้วล่ะสิถึงได้กลับมาซุบอกพี่มึงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ในโซเชียลมีเดียเหรอ
ใช่ค่ะแต่ในความรู้สึกเรามีความรู้สึกว่าเอามาเลยท้าโถมเข้ามาเลยเรามีความรู้สึกว่าก็จะเป็นไรนี่คือพี่ชายเราก็ความคิดถึงมันกั้นไม่อยู่แล้วอ่ะแล้วเราก็พร้อมที่จะกลับมาทำงานกับพี่เราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
เออ อืม
อ
ความรู้สึกตือนที่ลาล่ากลับมาลาล่ามีความรู้สึกมัน10
ม
ปีแล้วนะยุคปัจจุบันอย่างเลสอ่ะยังไม่รู้จักโปงลางสะออนเลยอ่ะถ้าไซส์เนี้ยยังไม่รู้จักแต่ก่อนเราเคยสร้างผลงานไว้ในยุคนั้น
โอ้ยถ้า
ที่เป็นอย่างนั้นเด็กๆรู้จักหมดแต่งตัวเป็นลาล่าลูลูแต่ง
ถูกต้องค่ะ
เออ
เป็นกระโปรงลายสก๊อตเป็นแฟชั่นที่เราภูมิใจมากทีนี้แบบพอ10
ใช่
ปีหายไปเราอยากให้เด็กยุคนี้อย่างไซส์น้องเลสอ่ะได้สืบสานวัฒนธรรมไปกับเราแบบได้รู้จักคำว่าโปงลางสะออนอีกครั้งหนึ่งว่าลาล่าไปไหนเจอแต่ผู้ปกครองลูกดันลูกไปนี่ไง
ว่าใช่ แต่ลูกไม่รู้จักใช่
ลูกไม่รู้จัก
ลูกบอกว่า เออ ใครแม่ ถ่ายสิลูกเจออันนี้ก็เจอ่
ใช
คิดว่าเราเอาอยู่ไหมกับคนยุคใหม่
ยุคใหม่
ครับ
เด็กยุคใหม่ในปัจจุบัน
เสพแบบใหม่
โลกมันเปลี่ยนไปมากครับโลกมันเปลี่ยนไปมาก
เอา แต่เพลงมันก็ยังคงเหมือนเดิมนะ
ครับอันดับแรกผมว่าไปลดน้ำหนักกันก่อน เพราะว่า
เออมันโดนทั้งคู่เลยนะเอาโดนทั้งสามคนนั่นแหละ
หุ่นมันต้องมา ต้อง3 คนเลย
ไม่ต้องลดแพทว่าไม่
เออ
ผมพยายาม
ต้องลด เพราะก่อนหน้านี้ก็ไซส์เดียวกันมาวันนี้แพทพูดเลยก็ไซส์เดียวกัน
สายเดียวกัน
ใช่แพท
ไม่ต้องลด
นั่นแหละทั้ง3คนเนี่ยมันต้องคือเราต้องตั้งแต่ดูตั้งแต่ตัวเราก่อนที่จะไปให้ความสุขคนอื่นเราต้องพร้อมกันหมด
เออเออเออ
แต่โลกมันเปลี่ยนไปโลกมันเปลี่ยนไปทุกคนมีสื่อในมือทุกคนสามารถที่จะเป็นสื่อได้หมดเลยอะไรต่างๆมันเปลี่ยนไปแล้วก็แต่เพลงมันก็เปลี่ยนไปเหมือนกันอีกครับและการแสดงมันก็เปลี่ยนไปเหมือนยุคเราจะไปเป็นเล่นมุกที่มุกเหมือนเมื่อก่อนเขาก็ไม่เชื่อ
อืม
อ่า
สมัยใหม่มันเปลี่ยนไปตามความเชื่อของการแสดงบนเวทีมันไม่ใช่ว่าเราจะหาเจอนะมันก็ต้องอาศัยเวลาเหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่เรามีก็คือความเป็นตัวเราก็ยังมีอยู่ความเป็นวัฒนธรรมที่เราขายเป็นหัวใจหลักอยู่ก็ยังมี
อืม
อืม
ลำมีดนตรีแบบนี้อยู่
ถ้าเราอยากจะดูโปงลางสะออนถ้าเราอยากจะดูตำจอก
ครับ
เราต้องเข้าไปดูที่ไหนฮะเชิญขายได้เลยครับ
ครับก็ฝากอยู่นะครับเป็นช่องใหม่ชื่อโปงลางเรคคอร์ดนะครับกะว่าเอาเป็นช่องเพลงซึ่งเราจะออก2
อ่า
อาทิตย์ต่อเพลงก็ฝากแฟนคลับของตีสิบด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม
ติดต่องานติดต่องาน
โปง
ฮะ
ติดต่องาน
ติดต่องาน
ติดต่องานถ้าอยากได้วงโปงลางสะออนไปเล่นก็อีทลาลาลูลู่แล้วก็นักดนตรีนางลงนางลำเป็นชุดใหญ่เหมือนเดิมนะครับ
ติดต่องาน
0899694164 ครับ
ครับโอเคครับครับ
ค่าโฆษณาเมื่อกี้300,000
อุ๊ยตะกี้คุณอาบอกว่าให้ฝากได้เลย
อ๋อ
ไม่ได้พูด ไม่ได้พูด
น้ำตาจะไหล
ไม่ได้พูดว่า ไม่ได้พูดว่าไม่เสียตัง
โอ้โห
อ้าวพี่อันนี้พี่จ่ายไปก่อนนะ
โปงลางสะออนขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ